ครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีคุณครูแดงนะคะ แล้วก็คุณพี่พันนี
ครับ
สุภัทรพันธ์ค่ะกับ
ครับนะฮะก็กราบสวัสดีทุกท่าน
แล้วก็ ทุกท่านค่ะค่ะ
ครับ วันนี้ก็มีหลายๆกลุ่มนะครับที่มาร่วมกันด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มใหม่หน่อยเนาะนะฮะคุณพี่กันนิกาใช่ไหมครับแล้วก็มี
ค่ะ
อายุยาวๆหน่อยพี่อารีอะไรอย่างเงี้ยรุ่นเก่า <laughs> รุ่นเก่านะฮะนะพี่เงาะอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะพี่เงาะ
แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ กรรมการชมรมนะฮะวันนี้ที่มาร่วมร้องเพลงด้วย
ค่ะ รักสุนทราภรณ์คู้บอน
ใช่ครับนะฮะเป็น เขาเรียกว่ามาประจำนะครับกับงานคูบอลสัมพันธ์
ค่ะแล้วก็สมาชิกบ้านรื่นอารมณ์
ใช่ครับป้าตุ้มนะฮะแล้วก็สมาชิกใหม่ด้วยวันนี้มีสมาชิกใหม่บางท่านไม่เคยเห็นหน้าเลยนะครับแล้วก็เดินมาบอกครูเอกเมื่อเช้านี่บอกว่า
ค่ะ ตุ้ม ใช่ค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่า <laughs> นะฮะครั้งแรกก็คงจะกลัวกันทุกคนนะฮะแต่ต่อไปเนี่ยเพลงเดียวไม่พอนะตั้ง2เพลงนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวจากพี่จี๊ดบอกว่าตอนนี้เพลงมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะฮะได้ข่าวว่าจะจัดเดือนละครั้งด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะพฤหัสสัปดาห์ที่สี่ค่ะ
พฤหัสสัปดาห์ที่4นะครับก็จะมาพบกันกับ
ค่ะ
คูบอลสัมพันธ์นะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่17แล้วนะครับ
ค่ะ
พี่ออสทำสถิติให้ได้เป็น100 ครั้งนะฮะนะครับนะฮะสำหรับคูบอลสัมพันธ์นะฮะพวกเราก็คงจะต้องยังอยู่กันนะฮะ100 ครั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านพฤหัสที่10พฤหัสที่4นะครับ
สัปดาห์ที่สี่นะคะค่ะค่ะ
สัปดาห์ที่ 4นะครับของทุกๆเดือน
ค่ะ
ก็จะมาพบกันที่นี่นะครับ สาเหตุที่จัดทุกเดือนนี้เพราะอะไรครับ
อยากก็ให้สมาชิกนะคะก็ได้พักผ่อนแล้วก็ได้อนุรักษ์เพลงนะคะแล้วก็คลายเครียดแล้วนะคะ
ได้พักผ่อน ครับ ฮะ
หลายๆอย่างหลายๆอย่าง
ไม่เครียดนะฮะวันนี้เพราะฉะนั้น
ไม่เครียดด้วยแล้วก็ไม่ให้แก่ด้วย
นะฮะวันนี้ทุกท่านไม่ต้องเครียดนะเพราะว่าที่จัดนี้เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือคลายเครียด
<laughs> ใครเหงาใครเหงา
คลายเหงาด้วยนะครับก็เป็นที่นัดพบนะฮะของพวกเราทุกๆท่านก็ขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเพลงมันไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยลงตัวเพราะอะไรเพราะมันจะเกินอยู่เรื่อยนะฮะต้องคอยเบรก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ว่างเดือนไหนหรือว่าท่านที่ต้องการที่จะมาร่วมขับร้องเพลงในเดือนไหนเนี่ยก็อยากที่จะให้จองไว้ล่วงหน้าก็จะดี
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าก็จะได้ร้องเพลงตามวัตถุประสงค์นะครับอย่างน้อยเราก็ร้องคนละเพลงก็ยังดีนะฮะ
แล้วก็ทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธคุณครูเนียนก็จะมาฝึกให้
ครับ อ๋อวันอังคารกับวันพุธใช่ไหมฮะ2 วันนะครับท่านที่อยากที่จะร้องกับเปียโนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มาพบกับครูเนียนได้วันอังคารกับวันพุธนะฮะที่บ้านรื่นอารมณ์เพื่อที่จะมาเทียบคีย์มาฝึกนะครับนะฮะก่อนที่จะขึ้นเวทีกันนะครับวันนี้ก็มีเพลง
ใช่ค่ะค่ะ
หลากหลายแบบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีเพลงรำวงด้วยนะฮะนะเสียดายเราไม่ได้จัดเพลงรำวงวันสงกรานต์เนาะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าก็คงจะดื่มด่ำกับช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าปีนี้เนี่ยสุนทราภรณ์นี่ก็ไป
ค่ะ ค่ะใช่
เล่นนะฮะตามที่ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะฮะเรียกได้ว่างานแทบทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวช่วงแรกนี่เรามาฟังเพลงแรกเลยดีไหมครับนะฮะเพลงแรกนี้จะขับร้องโดยครูแดงพรสุรีวิชเวทนะครับในเพลงจำได้ไหมนะครับขอเชิญรับฟังครับ
ค่ะ